สวัสดีครับ ผมกษิต ภิรมย์อีกครั้งหนึ่ง ในช่วงกลางเดือนธันวาคม สองห้าหกเจ็ด และในโอกาสนี้ ผมก็อยากจะขอกล่าวถึงองค์กร ระดับภูมิภาคที่จัดได้ว่าเป็นองค์กรทางภาคประชาสังคม ที่ผมได้ เป็นสมาชิกแล้วก็ร่วมทำงาน มาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว องค์กรนี้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษคือ ASEAN Parliamentarian for Human Rights ถ้าเผื่อแปลเป็นภาษาไทยคร่าวๆ ก็คือเป็นองค์กร ในกรอบอาเซียน ว่าด้วยสิทธิมนุษยชน นะครับ แล้วผู้ที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกองค์กรนี้ได้ จะต้องเป็น สมาชิกรัฐสภาเท่านั้น ทั้งสมาชิกรัฐสภาในปัจจุบัน แล้วก็อดีตสมาชิกรัฐสภาเช่นตัว กระผมเอง แล้วการเข้ามาเป็นสมาชิกนั้นเป็นการเข้ามาเป็นสมาชิกเป็นการเป็นส่วนบุคคล ไม่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองหรือองค์กรอื่นๆหนึ่งใดคือไม่ได้มาเป็นตัวแทนของพรรคการเมืองหรือองค์กรอื่นใดเข้ามาในนามของตัวเองเป็นสำคัญ แล้วก็ผู้ที่ได้ริเริ่ม จัดตั้งองค์กรนี้เมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วจากประเทศไทย ก็คือคุณไกรศักดิ์ ชุณหวัณ อดีตสมาชิก วุฒิสภาที่มาจากการเลือกตั้ง อันเดียวครั้งแรกของประเทศไทย แล้วก็ตัวคุณไกรศักดิ์ชุณหวัณเองนั้นก็เป็นบุตรชายคนโตของอดีตนายกรัฐมนตรีของไทย คือพลเอกชาติชายชุณหวัณ แล้วอาจารย์ไกรศักดิ์ก็เป็นนักต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนเพื่อประชาธิปไตย มาโดยตลอดจนกระทั่งเสียชีวิตไปเมื่อไม่นานนี้ นะครับก็เป็นผู้ที่ได้รับความเคารพ อย่างกว้างขวาง ในหมู่มวลของภาคประชาสังคมหรือจะพูดกันว่าพวก เอ็น จี โอ ทั้งภายในประเทศแล้วก็ระหว่างประเทศ ผมเองก็เป็นเพื่อน กับอาจารย์ไกรศักดิ์มานมนานตั้งแต่สมัยยังเรียนหนังสือกันอยู่ที่มหาวิทยาลัย แล้วก็คบหาสมาคมรู้จักมักจีกันมาได้ร่วมทำงานกันบ้าง โต้เถียงทางการเมืองกันมาบ้างแต่ว่าโดยองค์รวมก็ถือว่าเป็นเพื่อนรักและเป็นบุคคลที่ผมให้ความเคารพอย่างสูงที่สุดคนหนึ่งนะครับจากหมู่มวลของนักการเมืองของไทยทั้งหลายคราวนี้กลับมาที่องค์กร เอ พี เอช อาร์ หรือองค์กร อาเซียน องค์กรของ สมาชิก รัฐสภาของประเทศอาเซียนเพื่อสิทธิมนุษยชนเนี่ยนะครับ ภาระหน้าที่ที่สำคัญก็คือ การ ส่งเสริม และการต่อสู้ขับเคลื่อนเพื่อให้ได้มาซึ่งสังคมประชาธิปไตย ในอาเซียนหรือในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คู่ขนานไปกับการส่งเสริมแล้วก็ปกป้องสิทธิมนุษยชนด้วย เมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้วก็เริ่มต้นในการที่จะให้ความช่วยเหลือประเทศพม่า ให้กลับมาสู่เป็นสังคมประชาธิปไตยจากการที่ได้ถูก ฝ่ายกองทัพทหารพม่าปกครองประเทศมาเกือบ ยี่สิบ ปี นะครับแล้วก็โดยงานที่สำคัญเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ในกรอบนี้คือการเรียกร้องช่วยเหลือให้ทางฝ่ายกองทัพพม่าตอนนั้นเนี่ย ปล่อยตัวให้ท่านองซานซูจี เป็นอิสระ ท่านองซานซูจีก็เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของประเทศพม่าทางด้านประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชนแล้วก็ได้เคยได้รับรางวัลสันติภาพของของรางวัลโนเบลนะฮะดังที่ได้ทราบกันดีอยู่คราวนี้เมื่อภารกิจ เกี่ยวกับองซานซูจีเสร็จลงไปเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนั้น ก็ได้หันนะฮะหันเหหรือว่าหันเป้าหมายจากเรื่องประเด็นปัญหาของพม่าเป็นการเฉพาะ มาสู่สังคมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในกรอบของประชาคมอาเซียนเป็นสำคัญแล้วก็ได้ดำเนินการในการที่จะส่งเสริมอาเซียนไอ้ส่งเสริมประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชนในอาเซียนมาโดยตลอดจนกระทั่งทุกวันนี้แล้วก็ในปีที่จะต่อต่อไปนะครับอันนี้ก็อยากจะเล่าสู่กันฟังว่ามันมีองค์กรอันนี้อยู่แล้วก็ความเป็นพิเศษขององค์กรอันนี้เมื่อเทียบกับองค์กรทางภาคประชาสังคม เอ็น จี โอ อื่นๆก็คือว่า มันเป็นคล้ายๆกับลูกผสม เพราะว่าในการที่ว่าองค์การองค์กรทางด้านประชาสังคมส่วนใหญ่นั้นเป็นของเอกชนหรือของประชาชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่เกี่ยวข้องกับรัฐบาล ไม่เกี่ยวข้องกับหรือเป็นส่วนหนึ่งของของกลไกของ สถาบันรัฐใดๆ แต่ว่า เอ พี เอช อาร์ ของเราอันนี้เนี่ยโดยที่สมาชิก เป็นสมา เป็นอะไรจะต้องเป็นผู้แทนราษฎรหรือวุฒิสมาชิกเท่านั้นทั้งอดีตและปัจจุบันก็เท่ากับว่าองค์กร เอ พี เอช อาร์ ของเราอันนี้เนี่ยมีขาข้างหนึ่งอยู่ในแวดวงของรัฐก็คือตัวรัฐสภาส่วนขาอีกข้างหนึ่งก็อยู่ใน สังคมโดยทั่วๆไปคืออยู่ทางภาคประชาชนหรือทางภาคประชาสังคม เพราะฉะนั้นผู้จะเป็นสมาชิกของ เอ พี เอช อาร์ เนี่ยนอกเหนือจากทำงานนอกสภาแล้วก็ยังทำงานในสภาได้ ส่วนตัวผมเองเป็นอดีตสมาชิกรัฐสภา ผมก็ไม่ได้เข้าไปทำงานในรัฐสภาของไทยนะฮะ แต่ว่ายังสามารถที่จะทำงานได้อย่างเต็มที่นอกรัฐสภา เพื่อเอาเรื่องประชาธิปไตยเรื่องสิทธิมนุษยชนนั้น ไปสู่แวดวง ของชาวไทยแล้วก็ของชาวอาเซียนโดยทั่วๆไปอีกด้วยนะครับ อันนี้ก็มีข้อสังเกตว่าสมาชิกของ เอ พี เอช อาร์ นั้น ก็จะมาจาก เจ็ด ประเทศด้วยกันนะฮะ เว้นบรูไน ลาวและเวียดนาม เพราะว่าเขาไม่มีสภาเป็นเรื่องเป็นราวนะฮะ ที่บรูไนก็เป็นสมบูรณาญาสิทธิราชย์ ลาวกับเวียดนามก็เป็นระบบพรรคคอมมิวนิสต์ เพราะฉะนั้นเขาไม่มีผู้แทนราษฎรหรือสมาชิกวุฒิสภา ก็เขาไม่มีคนของเขาที่สามารถจะออกมาเป็น สมาชิกของ เอ พี เอช อาร์ ได้ เพราะฉะนั้นสมาชิกของ เอ พี เอช อาร์ มันก็จะมาจากพม่า จากไทย จากมาเลเซีย จากสิงคโปร์ จากฟิลิปปินส์ และก็อินโดนีเซีย ซึ่งเจ็ดประเทศเหล่านี้เนี่ยมันก็มี ความเป็นสังคมประชาธิปไตยในระดับหนึ่ง แล้วก็มีระบบรัฐสภาที่มาจากการเลือกตั้งนะครับ เพราะฉะนั้นก็ สมาชิกของรัฐสภาของประเทศเจ็ดประเทศเหล่านี้ก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกขององค์กร เอ พี เอช อาร์ ได้ แม้กระทั่งพม่าซึ่งมีสงครามกลางเมืองในขณะนี้นั้น มันก็อดีตสมาชิกรัฐสภาเขาทั้งส่วนกลางที่เมืองหลวงในปีดอเขา แล้วก็ในรัฐบาลท้องถิ่น ต่างๆ หรือพวกอะไรฮะในรัฐต่างๆของพม่านั้น เขาก็ยังสามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกขององค์กร เอ พี เอช อาร์ ได้นะครับ แล้วก็เมื่อประมาณสักสัปดาห์กว่าๆมานี้เนี่ยก็ได้มีการประชุมประจำปีของสมาชิก ขององค์กร เอ พี เอช อาร์ และเรื่องที่เราได้ให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งก็มีสองเรื่องหลักด้วยกันว่าจะช่วย ให้ประชาธิปไตยกลับมาที่ประเทศพม่าได้อย่างไร หลังจากที่พม่าถูกฝ่ายกองทัพ ทำการปฏิวัติเมื่อเกือบสี่ปีที่แล้ว และตอนนี้พม่าอยู่ในสภาวะของสงครามกลางเมือง เป็นการต่อสู้กันในสนามรบระหว่างฝ่ายทหารที่ยึดอำนาจกับฝ่ายต่อต้านทหารหรือที่เรียกว่าฝ่ายประชาธิปไตย ก็ยังมีการสู้ เราก็พยายามจะเรียกร้องรัฐบาลอาเซียนอีกเก้าประเทศให้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันในการที่จะบอกกล่าวกับพม่าทั้งสองฝ่ายนั้นให้ยุติการสู้รบแล้วก็กลับสู่โต๊ะเจรจานะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องพม่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะมันเป็นเรื่องเฉพาะหน้า แล้วมันก็มีผลกระทบไม่ใช่แค่ต่อประเทศอาเซียนไอ้ประเทศไทยมันก็มีผลกระทบต่ออื่นๆเช่นการอพยพลี้ภัยของชาวพม่ามาที่ประเทศไทยการอพยพลี้ภัยของชนกลุ่มน้อยที่เป็นมุสลิมคือพวกโรฮิงญาซึ่งก็กระจัดกระจายไปอยู่ที่ไทยบ้างที่พม่าบ้างที่มาเลเซียบ้างไปที่แล้วก็ไปที่อินโดนีเซียด้วยเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ในพม่าเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องภายในแต่ว่ามันมีผลที่มันหลั่งไหลเข้าไปที่ประเทศเพื่อนบ้านแล้วมันก็ทำให้ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวแล้วก็การร่วมมือกันของอาเซียนมันก็เป็นไปอย่างกระท่อนกระแท่นเพราะว่าสมาชิกทั้งหมดมันไม่สามารถจะร่วมมือกันได้อย่างจริงจังเพราะพม่าเขาไม่มีความพร้อมแถมพม่าเขายังโยนภาระต่างๆมาให้กับพวกเราอีกด้วยเพราะฉะนั้นทางองค์กร เอ พี เอช อาร์ ก็พยายามที่จะและมีบทบาทขับเคลื่อนให้รัฐบาลของอาเซียนทั้งหมดร่วมมือกันอย่างจริงจังเพื่อจะร่วมกันแก้ ประเด็นปัญหาสงครามการเมืองที่พม่านั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งส่วนอันที่สองที่เราได้พูดคุยกันอย่างกว้างขวาง ที่บาหลีนะฮะเมื่อเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานั้นก็คือว่าเราได้มีการทบทวน สถานะของการเป็นสังคมประชาธิปไตยของประชาคมอาเซียน แล้วก็ทุกคนก็ค่อนข้างจะ หวั่นไหว ว่าประชาธิปไตยของอาเซียนที่มีอยู่ นะถึงแม้ว่าจะมีสมบูรณาญาสิทธิราชย์ที่บรูไน มีรัฐบาลคอมมิวนิสต์ที่ลาวกับกับเวียดนาม แต่ว่าที่เหลืออีกเจ็ดประเทศนั้นแทนที่สังคมประชาธิปไตยจะคืบหน้า ไปอย่างมั่นคง นะฮะแล้วก็เบิกบานนั้น มันก็มี ความถดถอย เป็นอย่างมาก นะครับเพราะว่า หลายรัฐบาล ในประชาคมอาเซียนนั้น มาจากการเลือกตั้งแต่พอเมื่อมาเป็นรัฐบาลแล้ว ก็เริ่มจะทำตัวเป็น อะไรครับเผด็จการที่มาจากการเลือกตั้งมีการรวบอำนาจอะไรต่างๆนานาเหล่านี้ นะครับคือ แปลงกลายตัวนะฮะจากผู้แทนของประชาชนมาเป็นผู้บังคับบัญชาประชาชน แล้วก็มีการใช้กฎหมายภายในใช้สื่อต่างๆในการที่จะบิดเบือนข้อเท็จจริงต่างๆเป็นการลิดรอนสิทธิเสรีภาพแล้วก็เป็นการบ่อนทำลายสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานของประชาชนอาเซียนหกร้อยห้าสิบล้านคน นะฮะทางองค์กรเอพิชาก็คิดว่าเราจะนิ่งเฉยไม่ได้เราจะต้องช่วยกันขับเคลื่อนอย่างน้อยระดับประชาชนภาคประชาสังคมนั้นให้เกิดเครือข่ายกันทั่ว อาเซียนทั้งสิบประเทศแม้กระทั่งเราก็จะไม่หยุดนิ่งอีกแล้วที่จะปล่อยให้บรูไนยังเป็นสมบูรณาญาสิทธิราชย์หรือจะปล่อยให้ลาวกับเวียดนามเป็นเผด็จการพรรคเดียว เราก็จะต้องเริ่ม นะฮะ สร้างแนวร่วมบีบคั้นแล้วก็เรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงที่บรูไนที่ลาวที่เวียดนามไปในทิศทางของประชาธิปไตยในขณะเดียวกันเราก็จะเรียกร้องมาที่รัฐบาลไทย ที่ฟิลิปปินส์ที่อินโดนีเซียที่มาเลเซียที่สิงคโปร์ แล้วก็อินโดนีเซียว่า จะต้องช่วยกันส่งเสริมประชาธิปไตยและ ผู้ที่อาสาเข้ามารับใช้ประเทศชาติในระบอบประชาธิปไตยนั้นจะต้องทำตัวเป็นนักประชาธิปไตยแล้วก็เป็นนักเคลื่อนไหวทางด้านประชาธิปไตยและจะต้องไม่ทำตัวในการที่จะทำให้ประชาธิปไตยมันถดถอยหรือว่ากลับกลายไปเป็น อะไรครับสังคมประชาธิปไตย ที่เป็นเผด็จการเสียงข้างมากหรือเป็นเผด็จการของลัทธิบูชาบุคคล มันก็เป็นการบ่อนทำลายสิทธิมนุษยชนและสังคมประชาธิปไตยโดยสิ้นเชิงและตราบใดที่ประชาธิปไตยในอาเซียนมันยัง กระท่อนกระแท่นไม่คืบหน้าแถมยังจะถดถอยนี่มันก็ทำให้สถานะศักดิ์ศรีความน่าเชื่อถือโดยองค์รวมของอาเซียน มันจางหายไปเราจะพูดอะไรกันไปมันก็จะไม่มีน้ำหนักโลกก็จะไม่ฟัง กันอะไรเราอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะมีซุ้มเสียงเป็นสำคัญในการที่จะจรรโลงสันติภาพความมั่นคงระหว่างประเทศแล้วการร่วมมือกันแม้กระทั่งในเรื่องสิ่งแวดล้อมในเรื่องการนับทำมาค้าขายได้ตราบใดที่เรายังมีความเหลื่อมล้ำในเรื่องสิทธิมนุษยชนและการเป็นสังคมประชาธิปไตยและอีกทั้งเรายังมีความแตกแยกไปกันคนละทิศคนละทางต่างๆเหล่านี้การที่จะเป็นองค์กรประชาคมอาเซียนนั้นมันต้องมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันและมันต้องมีความคิดความอ่านที่มันเสมอเหมือนและทัดเทียมกันและที่มันสำคัญก็คือว่าผมก็ได้พูดในที่ประชุมว่าผมอยู่ที่ประเทศไทยนั้นผมรู้สึกสบายใจ ที่ผมมีสิทธิเสรีภาพในการที่จะแสดงออกอย่างมากมายเมื่อเทียบกับ พลเมืองอาเซียนอื่นๆเช่นที่บรูไน ที่ลาวที่เวียดนามหรือแม้กระทั่งเมื่อเทียบกับ พลเมืองที่พม่าหรือที่สิงคโปร์นั้นความเป็นไทยของผมผมรู้สึกผมมีความภูมิใจที่ผมมีสิทธิเสรีภาพมากกว่าเขาแต่ในขณะเดียวกันผมจะภูมิใจแค่นั้นไม่พอผมจะมีความไม่สบายใจแฝงไปด้วยตราบใดที่เพื่อนพม่าก็ดีเพื่อนสิงคโปร์ก็ดี เพื่อนที่ลาวที่บรูไน แล้วก็ที่เวียดนามเขายังไม่มีสิทธิเสรีภาพเทียบเท่ากับพวกเราชาวไทยทั้งหลาย ผมก็อยากจะให้ประชากรอาเซียน หกร้อยห้าสิบ ล้านคน มีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกในการดำรงชีวิตเหมือนเหมือนกัน เราก็จะได้เป็นชาวอาเซียนที่เรามีความเป็นหนึ่งเดียวกัน แล้วก็ได้รับการปฏิบัติ แล้วก็มีสามารถที่จะยืนอยู่ในสังคมได้อย่างสาสง่างาม ท่ามกลางอะไรครับ สิทธิเสรีภาพต่างๆเหล่านี้เป็นต้น ก็ขอเล่าสู่กันฟังสักนิดหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับองค์กร เอ พี เอช อาร์ องค์กร สมาชิกรัฐสภาอาเซียนเพื่อสิทธิมนุษยชน ขอบคุณมากครับ